เอาไปเติมให้หน่อย ทันหรือเปล่าวะเอาไปเติมที่หน่อยที่ปั๊มมันรอแถวเนี้ย เร็วเร็วเร็วแดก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 ยัดยัดเข้าไปยัดเข้าไป ยัดเข้าไป แดกเร็วแดกเร็ว แดกเข้าไป ไอ้โจ้แดกเข้าไป ไอ้โจ้แดกเข้าไป อ้าว อ้าวไอ้สัตว์เกมพลิก ชิบหายแล้วมึง โอ้โหจบ ไม่อ่านดักแชทแป๊บนึง
มีคนเกมเต็มเลย
ถ้าได้อุ้มไม่เอาคอนเทนต์อีกนะอารมณ์มันจะไม่มาดิ
โจ๊ก เวอร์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 
เฮ้ยเล่นกันแรงนะ หนีก่อนแล้วกันไอ้สัตว์เสียเปรียบ ตามกูให้ทันแล้วมึง
จับมือเย็นปะ2-2
เอาปะล่ะจะเอาหรือเปล่า เอาไหม
มาดิมา
ก็มาดิ
อย่าระวังต้องลงก่อนระวังมาชน
ไอ้เดี๋ยวผมยกมันชนผมไม่ได้หรอกพี่ยิงมันได้ยิงมันดิยิงมันให้ร้อน อันไหนอยากชนตัวนี้
ลงลงลงโจ๊กหล่นแล้ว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 โจ๊กลงแวว
เฮ้ย โอ้ยตันดับมือเอามัน
บดเอา
เฮ้ย อย่าลุมนี่แน่จริงอย่าลุมนี่ เฮ้ยมึงให้กูต่อยบ้างเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย เอองั้นกูช่วยเพื่อนกันได้อะ โอ้ย เอากูไม่ลงหรอก กูใส่บ้านดีเอากูไม่ลงหรอก กูใส่บ้านดี กูใส่บ้านดีเอากูไม่ลงหรอก ไม่ไงอย่าเผลออย่าเผลออย่าเผลอไอ้สัตว์บอกอย่าเผลอไง อาชีพหากูจุ๊บใครวะเนี่ยจุ๊บแม่งกระเป๋าวะ โอเค
มือเย็นโจ๊กมือเย็นโจ๊กมือเย็นเลยโจ๊กมือเย็นเลย
เสร็จกูไอ้เหี้ยอีกคนแม่งไปไหนไม่รู้
คนอ่ะ
อยู่ดีแม่งก็หาย
มือเย็นเลยโจ๊กมือเย็นเลยโจ๊กเอาเลยโจ๊กโจ๊กมีปืนตัวนี้เอาเลยโจ๊กเอาเลย
ชิบหายแล้วกูไปเลย ปล่อยมาปล่อยมา
สู้เขาโจ๊ก
สาธุพี่หมอ อวยพรผมด้วยครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บอาวุธแล้วกัน ไอ้เหี้ยแม่งรั่วชิบหายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคนเมื่อกี้มันหลุดเหรอวะไอ้สัตว์แม่งหลุดเขาถูกเวลาเลยไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ถ้าเหงาก็คุยกันได้นะ ไม่ว่าอะไรหรอก ขอเติมเรื่องแป๊บนึง อ่ะรอตรงนี้ โถ่เอ้ยอาหารจะหมดไอ้สัตว์ ฮัลโหลเตรียมสเต็กไว้ให้หน่อยแล้วเดี๋ยวเข้าไปเอาที่บ้านเก็บอาวุธด้วย2 อัน
โจ๊ก
เตรียมสเต็กไว้ให้หน่อย2 อันที่บ้านเดี๋ยวเข้าไปเอา
ได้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 
โอ้ยปวดขี้อีกแล้วไอ้เหี้ยขนมจีนกูไอ้สัตว์ อ่ะรอแป๊บนึงเติมน้ำมันรถ มาทำเหี้ยตอนนี้วะเนี่ยจังหวะดีชิบหาย ไอคนมีปืนคนนี้ใครวะ น้ำมันจะพอไหมโอ้ยขนลุก ปวดขี้นิดๆเสียน้ำมันมันต้องเติมมาดิ
โจ๊กเรียกอะไรโจ๊กก็เรียกอะไร
593เติมน้ำมันเลยหน่อยระหว่างผมกินเติม593
อะไรนะ มันหมดเลยดิ ถังหมดก้นถังหมดตัวดิพี่
โถ่แป๊บนึงเอาไปเติมให้หน่อย ทันหรือเปล่าวะเอาไปเติมที่หน่อยที่ปั๊มมันรอแถวเนี้ย เร็วๆเร็วๆแดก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 ยัดยัดเข้าไปยัดเข้าไป ยัดเข้าไป แดกเร็วแดกเร็ว แดกเข้าไป ไอ้โจ้แดกเข้าไป ไอ้โจ้แดกเข้าไป เร็วๆสเต็ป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  ขอบคุณปลาครับผม50 ดวงครับ เร็วๆ อ้าว อ้าวไอสัตว์เกมพลิกชิบหายแล้วมึง รอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกูสู้กับเพื่อนมึงแป๊บนึง
เหวอเปล่า
กูไปแล้วไอ้เหี้ย ซัดกันไปเองแล้วกันกูไปแล้ว
โจ๊กจัดการดึงเลย
โอ้โหมอไซค์ก็จะพังไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ให้อุ้มหรอก โอ้ย นี่แน่จริงอย่าใช้ปืนนี่ โอ้ย ไม่บ่อยเว้ย มือเหนียวโอ้ย โอ้ย เอาไอ้สัตว์เด็กเข้าบัตรเฉยเฮ้ยแป๊บนึง หนังเหนียวรู้จักมหาอุดหรือเปล่า รู้จักมหาอุดหรือเปล่า โอ้ย เอาดิอยากได้ก็มาเอาไปดิ โอ้ย เอากูปล่อยแล้วมึงเอาไปเลย กูปล่อยแล้วมึงเอาไปเลยมึงอยากได้มึงเอาไปเลย
อะไรนะ
อยากได้มาเอาไปเลยพี่อ้วนอยากได้มาเอาไปเลย โอ้ย ยิงไม่พักเลยโอ้ย โอ้ย มึงถูกทำร้ายโดนลุม2-1ไม่เอาหวงไม่เอาใช่ไหมมาดิมาดิ มายิงให้โดนมา มาดิ เอามานั่งด้วยเอามาเอาดิเอายิงยังไงเอาทีนี้อยากรู้ยิงยังไงเอาดิยิงนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาดิยิงยังไงเอายิงยังไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงมาเลยจะเอาเพื่อนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรมันเดี๋ยวตำรวจก็มาแล้วได้ยินเสียงฮอแล้ว
นี่กระสุนละกี่นัดนะ
เยอะ
งั้นไปเนี่ยแยกกันตรงนี้ก็ได้นั่นล็อกรถทำไมอ่ะ
ไม่ อ่ะก็ล็อกสิก็เราเป็นคนอุ้มอ่ะ
งั้นถอดหน้ากากได้หรือเปล่า
เราเป็นคนอุ้มอ่ะ ตำรวจผู้ต้องหาอยู่ในรถผมผู้ต้องหาอยู่ในรถผม
พี่ตำรวจ ผมโดนลักพาตัวไม่ผมโดนลุม 2 ต่อ 1เนี่ยผมโดนลุม2
ผู้ต้องหาอยู่ในรถผม
นี่ใครเห็นฮาคุโชอุ้มศพใครเป็นคนเห็นฮาคุโชอุ้มศพดูไว้อุ้มถูกไหม
ต่อ 1 ผมโดนลุม2 ต่อ 1 ผมโดนลุม 2 ต่อ1
เดี๋ยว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  อันนี้ลงจากรถก่อนได้ไหม
ดูไว้อุ้มถูกไหมเจอฮาคุโช
เดี๋ยวผมลงนะผมลงนะผมลงนะลงแล้วนะ
ไม่ปล่อยผมลงถอด
ผมล็อกรถนะผมล็อกรถนะ
เมื่อกี้แบบต่อยกันแบบลูกผู้ชายนิดหน่อยครับ
อ๋ออันนี้คือเรา
แต่โจ๊กควักมีดนะ
ไม่เมื่อกี้ผมโดนลุม2-1ผมเก็บเป็น1นะผมไม่อยากจะคุย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่มีผมเห็นผมขับผ่านเราอุ้มน้องผม
รอดไปก่อนรอดไปรอดไป เฮ้ยเฮียเอ้ย แม่งตอนไอตีมันไปเติมน้ำมันไปเจอ Over ได้ไงวะไอ้สัตว์
เออทำไมไม่จับโจ๊กอ่ะมีคนเห็นเขาขับฮาคุโชไม่ใช่มีคนเห็น
อะไรจับผมทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หรอ
โจ๊กเดี๋ยว
ผมผิดอะไร
บอกว่าเห็นฮาคุโชอุ้มศพ
คือพี่ตำรวจจะจับผมเหรอ
ตำรวจบอกว่าเห็นฮาคุโชอุ้มศพ
อ่ะคุยกันก่อนก็ได้อ่ะผมลงรถแล้ว
เดี๋ยวตำรวจคนไหนที่เห็นฮาคุโชอุ้มศพมาคุย
ไม่ แล้วคือทำไมต้องเป็นผมโดนนะ ผมยังไม่
เขาบอกว่ามี
ผมต่อยตีกับเขาอยู่ในซอยนี้นะเมื่อกี้นี่ผมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเอาไหมนี่คุยกันยาวนะบอกเลย คือนี่ ชุดสีดำมาอุ้มขับขี่มอเตอร์ไซค์มา
จับไปก่อนดีกว่า
คือชุดสีดำขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหม ผมก็บอกเอ้าไอ้เชี่ยรถกูไปอยู่นั่นได้ไงว่าเมื่อกี้มีคนนำไปเติมน้ำมัน
เขาแทงผมเขาแทงผม
อะไรใครแทงดูนี่
เขาเป็นคนแทงผม
นี่ผมอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่แต่ตรงนี้คือเห็นศพอย่างเดียวไม่เห็นอะไรเลย
เห็นหรือเปล่างั้นไม่มีหลักฐานจบไปเติมน้ำมันดีกว่าไปซ่อมรถแล้ว
เดี๋ยวเราต้องโอ๊ยเดี๋ยว
อ๋อ เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ตำรวจต้องจับดิ
จับได้ยังไงตำรวจเขา
แล้วใครยิงอ่ะ
เฮ้ยตำรวจจับ
เอาตำรวจแค่จับไปอ่ะ
คุณตำรวจจะจับผมได้ยังไง
ไป
ไม่แต่เราก็
ไม่ถ้าเจ๊ถ้าห
ผมไม่ได้อุ้มใครสักหน่อย
ลักฐานไม่เพียงพอก็ไม่ต้องจับเจ๊
ถูกต้องผมไปซ่อมรถแล้ว
ไปเราไปเราไป
เฮ้ยไม่รอดไปไอ้สัตว์